สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบายบายสไตล์โก้นะครับ วันนี้ อยู่นาครับอยู่นา วันนี้จะมา ตัด ใบตัดหญ้าครับ แต่ก่อนเป็นใบเพชรนี่ พอมัน หมด พอมันหมดแล้วมันก็ มันก็ตัดไม่เข้าครับ ทีนี้เราก็จะมา ตัด มันเจียไม่ได้ครับใบเพชร ทีนี้เราก็จะมาตัดออก เราก็จะวัดนี่ครับ นี่ผมวัดไปแล้วครับนี่ ผมวัดไว้ ผมเอาเหล็กขีดครับ ขีดขีดขีด เดี๋ยวตัดฟันเว้นฟันครับ เพราะว่าถ้า ฟันติดกันถี่มากมันจะไม่เข้านะครับ ผมทดลองทำดูแล้ว นี่ครับ จะทำการตัดครับ เรียบร้อยครับ ตัดออกแล้ว มันก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วก็มาเจีย เจียตรงนี้ครับ ให้มันคม ครับ ไป เจียกันเลย เรียบร้อยครับ นี่ เจียคมเรียบร้อย แสงมันจ้ามัว มีฝั่งข้างล่าง เสร็จเรียบร้อยครับ ใช้ได้อีกนานอยู่ดอก ประหยัดตังค์ได้อีกหลายบาทอยู่